สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำแพคเกจจิ้งของบ๊วยมังกร หรือเฮยหลงนะครับ ถ้ามีคนถามเข้ามาเยอะว่าทำไมผมต้องทำแพคเกจจิ้งหนึ่งผมต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าที่สะอาดปลอดภัย ปราศจากฝุ่นละอองที่มีอยู่ในอากาศมากมายตอนนี้นะครับ 2อยากให้ลูกค้าสะดวกนะครับ 3แพคเกจจิ้งที่ผมทำเนี่ยออกแบบอย่างสวยงาม พร้อมซิปล็อกอย่างดีนะครับ สินค้าที่ทำแพคเกจจิ้งเนี่ยเกรดคุณภาพสำหรับบรรจุอาหารโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับคือซองของเรา แบรนด์เฮยหลงนะครับ เป็นสไตล์ Chinese Modern นะครับ เราจะเปิดให้ดูว่าข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ของเรานี่ใช้ซิปล็อกอย่างดี นี่มีซิปล็อกนะครับ เราซิปล็อกพลาสติกเกรดคุณภาพบรรจุอาหารโดยเฉพาะนะครับซิปล็อกหนึ่งครั้ง เรายังมีซีลเพื่อกัน double pack อีกหนึ่งชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ฝุ่นละอองในอากาศมันมากมายเหลือเกิน ผมก็อยากได้สินค้าที่มันมีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยอยากให้มันสะอาดและปลอดภัยให้กับผู้บริโภคทุกคน ก็เหมือนผมส่งต่อ ของดีๆให้คนที่ผมรัก ผมก็ต้องเลือกสรรว่ามันสะดวกสะอาดและปลอดภัย พอให้คนที่ผมรักได้บริโภค นี่ครับ แบรนด์เฮยหลงนะครับ หวังว่าทุกคนที่สนใจจะเข้าไปหาซื้อได้ในแอปพลิเคชัน Shopee หรือ Lazada นะครับ แบรนด์เฮยหลงครับ หรือบ๊วยมังกร ขอบคุณครับ